ท่านกล้าพูงเสร็จวงสมบูรณ์ะก็ะ F จะเป็นการแข่งขันของการแสดงของเอฟนะคะเอฟสิบเอ็ดซาทิดาปิ่นสินชัยเอฟสิบเอ็ดน้องภูมิน้องแมทน้องเอมน้องจักจัน่นเอฟสค่ะจักจั่นเอฟสิบเอ็ดค่ะกับบทเพลงแรกของเขานะครับในชื่อว่า endless love Forever, forever, I'll hold you, you close in my arms. I, I can't, can't resist, resist your shock. สี่ท่านแรกแล้วมาพบกับอีกสีท่านนะครับขอ,อพบกับสุรสรวิทย์บุญมากเฮนฟ้า AF10 ซปรัตรัตนยูปูน AF11 ศสิรวีจิราฮิรัญชาติเบล a อ1 0และจันสกรกิติวัฒนากรหงยก a f 1 5สามาใลบเพลง One Sweet Day ครับ Showed you and all I wanted to say, now it's too late to hold you. Cause you you're far away, so far away. And I, I take you for me for granted time. But I always can But I in I mean the love we share And I know you're shining down on me from heaven me. Like stone. สำหรับรบทเพลงนี้เอาละครับใครที่เป็นแฟนของน้องๆศิลปิน True Academy Fantasy อีกสีท่านที่เหลือครับขอเสียงดังๆได้ไหมครับงั้นเรามาพบกันเลยนะครับเสกรักชัยสอนสารยุทธสันนีเอฟ9ก้อนพัดสมบุญธรรม สีราภาจินประเบียบแนนเอฟสิบและประพัฒนพรศิริลักษณ์นภามุกเอฟสิบเอ็ดค่ะวันนี้สี่คนจะมาในบทเพลงโสดกับพริกบกระปลอย แม่พวเขาเราเป็นคนชิดดูเลยอยากจะถามอใอห้ชช่วๆเกิสซนไหไมจะได้กลับบ้านใ ไต้อมลุกมาถูกคนสวยมาโยนความหวังให้ยากพอตีสองก็ว่าความสูดเธอก็หมดแล้วอย่าคิดจะต่อเวลาให้ยากอยากทำไปหาแม่บอกว่าจะมีเราคู่ตัวแรกท้าว่าเราเป็นคนที่ดุดเลยยังถ้าเอาให้ชวดชดเธอจะส่งไมจะได้กลับพูดว่า I love you นนเธอไปเธอไปืองนันแค่ไหนชีวิ่วยเขาไหมทีทุกคนพร้อมกันได้ไหมความโสกปรับมานก็ปิดก็ปิ ขอบคุณครับขอบคุณดานขอเสียงกดมือให้ตัวเองหน่อยได้มครับเหมือนกลับไปอยู่ในบ้านอีกครั้งหนึ่งครับ <lebih> <c ười> และนี่ครับทั้งหมดนี้ก็คือเซ l ล b ินทรูอ a คาเดมีแฟ a เท a ซีก็จบไปแล้วนะคะจากน้องๆจาก AF นะคะอันนี้ต้องขอยกเว้นท่าเต้นนะครับ ไไม่่รู้วาจะปลงในจังนช่วงต่อไปค่ะก็จะพบกับน้องแนนนะคะซึ่งไปสัมภาษณ์นักกีฬาไว้นะคะอีกสักครู่ค่ะเดี๋ยวเราไปเข้าไปชมที่สัมภาษณ์ไว้นะคะสักครู่ค่ะบดนี้นะครับศิลปินของเราทั้ง12คน